ทุกคนเลยวันนี้อยู่ผมเป็นฟิลิปอีกครั้ง ปีใหม่ก็ผ่านมาแล้วนะโอ้โหขอโทษน้องชาย แน่นอนว่าวันนี้เราจะมาแกล้งเอเลียสเพราะว่าเขากำลังจะฉลองปีใหม่นั่นเอง เราจะทำให้ระบบไฟฟ้าภายในบ้านนั้นลัดวงจรทั้งหมดเลย แน่นอนว่าคนเราขาดไฟฟ้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นเอเลียสก็เช่นกันเฮ้ยวันนี้นายจะทำอะไรนะเอเลียส
โอ้ยยังไงจะไปฉลองคริสต์มาสกูเตรียมลำโพงมา2ตัวแล้วนี่คุณยายผมจะเอาต้นคริสต์มาสเข้ามาในบ้านประมาณนี้เอาเข้ามาได้ปะ ต้นคริสต์มาสเอานะเดี๋ยวผมตำบักหุ่งกินนะคุณยาย
นะ เอามาปลูกเอาก็ได้ในต้นคริสต์มาสอ่ะ
ว่าอะไรคุณยาย
นั่นแบบนั้นแหละดีแล้ว
ผมจะเอาต้นคริสต์มาสมาเสียบปลั๊กมันมีไฟเนี่ย
ทุกวันนี้ต้นไม้มันเสียปลั๊กได้แล้วนะ
เฮ้ยคุณยายไม่เข้าใจนะเอเลียส
กูว่าคุณยายกูน่ะเมาหมากแน่ๆเลยกูว่า โอเคงั้นผมไปชงน้ำชาก่อนแล้วกันนะ
โอเค
นี่คุณยาย
อะไร
เกินไป เป็นไรของมึงเนี่ย มีหมาหลบตรงนี้ปะวะสัตว์ ผมคิดว่ากาน้ำมันแปลกกว่าคุณยาย
กาน้ำก็เป็นกาน้ำมันเป็นโอ่งไงไอเวน
มันทำให้ผมสะดุ้งเลยเมื่อกี้แหละ
ยายก็ใช้สุวัสด์ไปเห็นมันเป็นอะไรเลย
ไม่คุณยายแต่วันนี้มันเป็นไง
ลองใหม่มันเสียปลั๊กมันแน่นมั้ง
ลองดูสักนิดหน่อยก็ไม่เสียหาย ว้าวเดินนั่งเดือ เป็นอะไรเดินนั่งเดือเขาเปิดมาลำกันเหรอไอ้เครื่องชงชาของคุณยายเนี่ยผมว่ามันพังแล้วมั้งอ่ะขนลุกหมดเลยลุกเป็นยันขนหำอ่ะไม่ชงแม่งแล้วสัตว์เด้อ วันที่กูจะได้ฉลองคริสต์มาส กูยายเด็กส่งของมันมาส่งถึงบ้านเลยนะ แม่งกูเดินไปหน้าซอยอีกสัตว์แถมก็ต้องมาวิ่งหนีหมาไล่กัดกูอีกเลย เดือย นี่มึงไม่คิดจะช่วยกูเลยนะเนี่ย
เฮ้ยก็ฉันแค่มาหาคุณยายเฉยๆอะ
โอ้คุณตาก็ไม่เห็นช่วยอะไรเลยนั่งเฉย
เราเขา
เฮ้ยงั้นฉันออกไปข้างนอกแล้วกันนะเดี๋ยวจะขวางนายเปล่าๆอ่ะ
โอ้ยสายไฟมันก็ยุ่งเหยิงกันเป็นบ่อยเบียวแล้วนะมึงไอ้สัตว์เฮ้ยไม่ต้องทำเหี้ยอะไรกันแล้ววันนี้น่ะ ดีว่ะไอ้สัตว์อยู่ดีๆก็หลุดเองเอาล่ะลองเสียบดูซื้อมาละ20 บาทไฟไม่เข้ากูส่งของคืนแน่ ความรู้สึกเหมือนโดนกูถีบยังไงงั้นเลย แบกดูแลอะไรขนาดนี้เอางี้แล้วกัน ขาว
เฮ้ยว่าไง
มึงอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยฉันเข้าห้องน้ำอยู่อ่ะมีอะไรเหรอเอเลียส
เอาปลั๊กไฟมาให้หน่อยดิวะ ไม่ต้องใส่แกว่าไฟเนี่ยเอาเป็นว่ากูม้วนมันใส่อย่างนี้เลยแล้วกัน
เฮ้ยมันไม่สวยเลยนะเอเลียสเนี่ยมันยุ่งเหยิงมากเลยอ่ะ
นี่แหละไอสัตว์หมอยแมวปลั๊กไฟมึงนี่ใช้ได้เลยปะ
เฮ้ยก็เสียบแล้วก็ใช้ได้เลยเอเลียส
กูว่ากูเปลี่ยนลูกไฟไปใช้ตัวข้างนอกดีกว่าเพราะว่าตัวนี้มันเสียแล้วนะมั้งเอาละกูจัดคิดมาตัวนี้ก็ได้ เฮ้ย
เฮ้ยนายเข้ามาทำไมอ่ะ
แล้วมึงมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยมึงมาแอบถ่ายดากกูใช่ไหมมึงอะ
เฮ้ยไม่ใช่แบบนั้นเอเลียสแล้วนายเป็นอะไรไหมเนี่ย
เป็นอะไรก็ช่างมันเถอะแต่ว่าต้นคริสต์มาสกูไฟมันติดแล้วไอสัตว์ดีใจเป็นควายออกลูกตัวกูล้มลงมากูทำอะไรหลุดไปก็ไม่รู้เนี่ยโอ้ชิบหายละน็อตส่วนไหนบ้านคุณยายวะเนี่ย งานเข้าแล้วกู น็อตอะไรวะ
เฮ้ยฉันก็ไม่รู้
กูหาที่ซ่อนไว้ก่อนแล้วกันนะคุณยายไม่น่าจะเห็นหรอกไปดิเพียนคุณยายสวัสดีปีใหม่นะครับเรามาฉลองกันเถอะ ไม่กูไม่หยุดความพยายามแค่นี้หรอกมันต้องมีสักรูนึงที่ไม่ช็อตนั่นแหละมันจะเป็นเพราะไฟหรือเป็นเพราะอะไรกันแน่วะเนี่ย คุณยายเตรียมตัวจวดเลยเดี๋ยวมันแรงผมจะพาจัดดักมึงมันเสียปลั๊กให้ได้ก่อนเถอะมึง
เฮ้ยเสร็จหรือยังเอเลียส
แต่วางเห็นไปตรงนี้ตรงนี้น่าจะแบบสว่างหมดเลยนะ เฮ้ยขอบใจมากไปเสียปลั๊กให้กูหน่อยไป
เฮ้ยเราต้องฉลาดหน่อยสิ เฮ้ยฉันเสียบปลั๊กให้นายเรียบร้อยเอเลียสนายเสียบต่อได้เลยอ่ะเพราะยังไงฉันก็ไม่ได้โดนช็อตแล้วนายก็น่าจะไม่โดนช็อตเหมือนกันอ่ะ
ใช่ไหวสัตว์สบายเสียบแบบชิวๆนะครับน้องๆ ปลอดภัยพ่องดีสัตว์เบอร์ไปช็อตมึงแต่ช็อตกูเนี่ยอ้าว เหมือนโดนรถ10 ล้อเหยียบเลยสัตว์เฮ้ยแบกเอ้ยโอ้เจ็บเท้าอีกถ้าที่มึงไปเสียบแล้วทำไมกูต้องโดนช็อตด้วยวันนี้มึงน่าจะโดนช็อตก่อนกูไม่ใช่เหรอวะ
เฮ้ยฉันว่าอาจจะเป็นเพราะอุปกรณ์ของนายก็ได้เอเลียส
เอาไปบริจาควัดแม่งเลย
เฮ้ยนายต้องถอดออกมานะฉันคิดว่าไม่เป็นไรหรอกเอเลียส
นะไม่เป็นไรตอนถอดน่าจะไม่เป็นอะไรแน่นอนเอาไม่เป็นที่อะไรล่ะถ้าโดนช็อตไปเรื่อยหำกูตายแน่เลยกูว่า
เฮ้ยเอเลียสฉันว่ามันอาจจะเสียก็ได้นะมันน่าจะพังไปแล้วแหละ
เฮ้ยซื้อมาตั้งแพงเพื่อแกะกล่องเองเดี๋ยวกูชั่งกิโลขายแล้วกันแต่ก่อนอื่นนั้นกูต้องทำโทษไปก่อน
โอ้
โยนเข้าป่าไป
เอเลียสก็จะทำอะไรอ่ะเฮ้ยนายลองดูเองเถอะนะ
นั่นทำความสะอาดเลยไอ้เลียดไม่เว้ย ไฟที่นี่ปลอดภัยใช่ปะ ทำไมเหรอไอ้เลียด กูคิดว่าที่นี่เป็นบริษัทน่าจะปลอดภัยไว้ มาลองดู
เฮ้ยเป็นไรไหมเลียสฉันว่านายโดนช็อตไปทั้งวันแล้วนะวันนี้
เอากูเมา กูจะลองแบกทุกฟักเลยวันนี้กูจะลองจนเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ไฟฟ้าไปเลยสายใต้ดินใครๆก็รู้ว่าปลอดภัยแน่นอนเชื่อกูดิเห็นไหมไม่เป็นไร
เฮ้ยถึงสายใต้ดินจะปลอดภัยแต่ปลั๊กที่เอเลียสถืออยู่มันพังนะ
เฮ้ยทดสอบเสียงผ่าน กูไม่เป็นอะไรหรอกมั้งนะน่าจะรอดนะกูเนี่ย ฟังกูระดับป๋าเลียดแล้ว กระแสไฟฟ้าก็ไม่สามารถหยุดได้ถ้ากูไม่ตายก่อนนะ ปลอดภัย ดีดีดีแบบเดียวแบบนี้แหละดีดีลูกลูกใจเย็นลูกโอ้ดุมนิ่มไม่เป็นอะไรเลยอ้าวว่าจะมา นุ่มนิ่มเฮียอะไรสัตว์ถ้ากูโดนไอ้ทีนอนวัดแน่นอน เกือบตายช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ไอ้ข้างหน้ามึงได้ยินกูไหมเนี่ยกูหมดแรงไปต่อไม่ไหวแล้ว ช่วยด้วย ไอ้สัตว์ได้ยินกูไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกูปล่อยพลังไฟฟ้าใส่เลยบัวทำอะไรอยู่วะเนี่ยมึงฟังกูนะทุกคนมึงฟังกูคือกี้ไว้เราล่ะออฟฟิศเรามาเกิดอันตรายแล้วไฟฟ้าลัดวงจรแน่เลยมึงห้ามใช้เครื่องไฟฟ้าเด็ดขาดหยุดเลยเดี๋ยวจะสวยไปกันใหญ่เฮ้ย ใครได้ไหนไว้กูทำอะไรกูไม่ได้หรอกแม้แต่ไฟฟ้าเพราะว่ากูมีร่มอาจารย์คงพวกมึงคงคิดสินะว่าลมมันกันไฟฟ้าอะไรไม่ได้หรอกแต่กูบอกเลยกูก็ไม่คิดเหมือนกันแหละเห็นอาจารย์คงเข้ามากูก็ใช้อย่างเดียวเฮ้ยมึงมีทุกที่มึงอยู่ทุกที่ปะเนี่ย มากูจะชงชาอีกครั้งแล้วกันเฮ้ยหยุดนี่คือการปล้น อย่าแล้วเว้ยมึงอะฮันแน่แอบซ่อนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าดีมึงลัดวงจรกระทั่งหมู่บ้านปะเนี่ยตรงนี้อาจจะมีกระแสไฟฟ้า เฮ้ยมันปลอดภัยจริงหรือวะเนี่ย เดี๋ยวกูเอาอาวุธก่อน มึงเจอกูเนี่ยใครทำไฟฟ้าแล้ววงจรกูแทงแม่งเลยไอสัตว์แทงตายได้มาเอาเงินกู20 บาทในนี้มีอุปกรณ์อะไรหรือเปล่าคิดว่าน่าจะปลอดภัยแล้วมั้งอ่ะการชงชาแล้วกันกูชงไปกาแฟแทนเพราะว่ากูสับขาหลอกมันคิดไม่ทันกูหรอกไอ้พวกนี้แหละบอกเลยไฟฟ้าก็ไฟฟ้าเหอะจะเล่นกับกูกันเหรอว้าวจะมึงจ้า